สวัสดีครับสวัสดีทักทายยามบ่ายค่ะสวัสดีครับด้วยครับผมข้าม คอมเมนต์ใครขออภัยนะพี่สุนทรทักทายคุณทองลานะครับผมพี่กองศรีบอกมอบใจค่ะขอบคุณนะขอบคุณทุกๆดวงใจเลยนะบรรยากาศดีมากนะก็ ถ่ายทอดสดเปิดบ้านถ่ายทอดสด งงๆกับครับพูดเหมือนกันนะถ่ายทอดสดนะครับผมนะเปิดค่านะเป็นบ้านเดียวกับ รัชพงษ์เนาะอยู่สตึกใช่ไหมครับอยู่สตึกหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดเนาะอยู่สตึกแต่ตอนนี้อยู่ฮ่องกงเนาะอยู่ฮ่องกงอากาศดีมากลมดีมากเสียงลมเข้าไหมครับเสียงลมเข้าไหมครับแม่โบแวะมาส่งกำลังใจจ้าน้องชายขอบคุณนะครับอ่านซ้ำอีกแล้วอ่านซ้ำอีกแล้ว <laughs> ขอไปแม่โบซ้ำอีกแล้วซ้ำอีกแล้วแม่โบบอกว่าสวัสดีพี่กนกเมืองพล อ๋อจากเมืองพลขอนแก่นยินดีเมืองพลขอนแก่นนี่ใช่หม่ำใช่ไหมหม่ำใช่ไหมครับรัชพงษ์นะยินดีมากๆเลยนะครับผมนะแต่ผมเป็นอีกคนหนึ่งที่เข้าห้องถ่ายทอดสดเพื่อนแล้วผมจะไปจับมือเพื่อนไม่ได้นะไม่แน่ไม่อยู่ชาติด้วยยินดีนะครับยินดีมากๆครับผม คุณสุขใช่ไหมครับคุณสุขนะครับผมเดี๋ยวคอมเมนต์ไปนะคุณสุข ภูวิราชนะไปงานแต่งที่สุราษฎร์นะแล้วก็กลับเลยนะไม่ได้ไปสมุยอยากไปสมุยเหมือนกันเนาะนะครับคุณทองลาว่าสวัสดีครับพี่ราชวงศ์มาส่งแรงใจค่ะขอบคุณนะครับขอบคุณคุณทองลานะคุณทองใช้ได้เลยลมดีมากๆนะ มีเปลผูกนอนใต้ต้นไม้จะ สบายมากสบายมาก อ๋อสเวทวันอ๋อพิมพ์มาให้แล้วพิมพ์มาให้แล้วเนาะคุณสมบุญเนาะคุณสมบุญส่งใจนะคะเพื่อนใหม่แวะทักทายยินดีครับยินดีคุณสมบุญเนาะคุณสมบุญยินดีไม่แน่ใจว่าอยู่ใกล้กันหรือเปล่านะผมนะขอบคุณนะครับขอบคุณ4ดวงตา47กำลังใจนะพี่ที่นันทักทายกับเพื่อนๆก่อนนะครับผมกำลังจะลงไลฟ์สดเลยนะเจเล็กเนาะสวัสดีครับผมสวัสดีเจเล็กพี่มนด้วยยินดีต้อนรับเนาะสมุดแม่กองนี่คือสมุทรสงครามใช่ไหมครับเนาะขอบคุณคุณเจเล็กนะครับผมขอตัวตามกำลังจะปิดบ้านถ่ายทอดสดเลยนะครับผมขอบคุณพี่ที่ตินันด้วยนะครับผมนะ มาให้กำลังใจนะครับผมแล้วก็คุณแสงอุ่นสวัสดีครับสวัสดีพี่ที่ตินันนะคุณบัวเรืองคุณบัวเรืองสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> จำได้แต่ราชดีนะแต่ไม่แน่ใจว่าโพธารามหรือบ้านโป่งเนาะคุณแม่ติ่งนะขออภัยด้วยนะผมนะแต่คุณแม่ติ่งอารมณ์ดีมากเก็บตะวันทีนนท์ชำนี้นะครับผมสวัสดีครับสวัสดีมากๆครับผมมาพร้อมคำชมคนหล่อเลยชอบเลยชอบเลย <laughs> สวัสดีนะครับอากาศดีมากวันนี้อากาศเย็นมีเน็ตขอตัวก่อนนะคะก็ได้ครับผมขอบคุณพี่นารีมากๆเลยนะครับผมยินดีมากๆพี่สินวลสวัสดีค่ะกับทักทายพี่นารีนะครับผมและพี่พองศรีทักทายเสียงชัดหรือเปล่านะครับผมขอบคุณพี่พองศรีด้วยนะครับผมพี่พองศรีเลิกงานหรือยังครับใกล้เลิกงานหรือยังนอกนะครับผมนะขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับดวงตารอด้วยนะครับผมอ่านผิดขออภัยนะพี่สมจิตเนาะพี่สมจิตก็อยู่ที่ฮ่องกงนะครับผมแล้วก็พี่รุ่งนภาจันเพ็งสวัสดีค่ะสวัสดีพี่ผ่องศรีหน้าสูงเนินครับผมและคุณอภิญญาสวัสดีกับพี่รุ่งนภาด้วยนะครับผมปังๆนะสวัสดีครับสวัสดีคุณแม่ปราณีภักดีด้วยครับผมสวัสดีนะคุณแม่ปราณีบอกว่าสวัสดีคุณรัชพงษ์แวะมาส่งกำลังใจนะคะขอบคุณนะครับขอบคุณคุณแม่ปราณีพักก่อนนะครับว่ากี่นาทีนะเพราะว่าตั้งใจจะขึ้น30นาทีเพราะอยู่นอกสถานที่นะนะครับผมไม่สะดวกด้วยนะคะตั้งผมจอผมก็จะสั่นๆนะเกรงใจเพื่อนๆไหลไปทางไหนแล้วเนี่ย สวัสดีแม่อ้อมแม่อ้อมบอกสวัสดีเพื่อนๆรอบห้องด้วยนะแม่โบเคยตำแต่อุบลจ้าตำก็ แซวพูดถึงก็หิวเลยหิวเลยอยากทานนะอยากทาน นะครับผม คอมเมนต์ผมไปไหนแล้วครับเนี่ย <laughs> คอมเมนต์ผมไปไหนมัวแต่คุยไปคอมเมนต์ผมเลื่อนไปไหนแล้วคอมเมนต์ผมฮ่องกงเป็นยังไงเนาะนะครับผมนะขออนุญาตไปส่งงานจะได้ครับผมขอบคุณพี่ศรีนวลมากๆครับผมเฮงๆปังๆนะครับผมพี่นาดีทักทายกับพี่พองศรีนาสุชาติด้วยยินดีนะครับยินดีมากๆครับผม คุณสุขใช่ไหมครับคุณสุขคุณสุขนะครับผมเดี๋ยวคอมเมนต์ไปคุณสุข ภูวิสวัสดีพี่กองศรีพี่สุชาติทักทายพี่กองศรีนะครับพี่สมจิตนะพี่สมจิตสวัสดีทักทายค่ะคุณรัชพงศ์สวัสดีพี่สมจิตนะจากฮ่องกงนะยินดีต้อนรับพี่สมจิตจนถึงบ่ายสามนะบ่ายสามนะแล้วก็เนี่ยครับให้เขามาฝั่งนี้นะให้เขามาฝั่งนี้ นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเย็นๆเขาก็เดินกลับไปที่สวนนะครับผม นะครับคุณต้องมาทักทายพี่สุชาติด้วยคอมเมนต์ผมไปไหนไม่รู้แม่ทำงานอยู่จ้าเปิดตาไว้นะจ๊ะ แม่ทำงานอยู่จ้า ตะวันอุปถัมภ์ตลอดและอ่านสลับทุกทีนะคุณแม่อุปถัมภ์ตะวันมาสวัสดีเพื่อนๆรอบห้องทุกคนทุกท่านนะคะขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยเข้าในถ่ายทอดสดไหมครับลมดีจริงๆครับแล้วก็ไม่มีแดดด้วยนะ เหมาะมากเหมาะมากนะเหมาะมากเลย <laughs> เหมาะมากเลย นะครับผมนะสวัสดีนะครับสวัสดีครับขอบคุณแม่พองศรีไม่เจอกันนานเลยนะคะนะครับขอบคุณพี่พองศรีได้การรับเชิญนะตั้งแต่ก่อนปีใหม่นะพี่พองศรีนะยินดีกับพี่พองศรีด้วยนะครับให้พี่กนกเมืองพล อ๋อจากเมืองพลขอนแก่นยินดีเมืองพลขอนแก่นนี่ใช่หม่ำใช่ไหมหม่ำใช่ไหมครับตามฝั่งติดสุรินทร์นะอยู่กระสังติดสุรินทร์นะยินดีต้อนรับคุณพรทูลกลางด้วยครับผมคุณแสงอุ่นว่าสวัสดีคุณพรด้วยครับผมทักทายกันได้ครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมนะยินดีต้อนรับทุกๆกำลังใจ อากาศดีมากครับวันนี้อากาศดีมากนะไม่ร้อนเลยไม่ร้อนเลยลมเย็นๆนะน่าจะมีลมเข้ามาในการถ่ายทอดสดด้วยนะไม่แน่ใจเสียงผมชัดหรือเปล่าภาพชัดหรือตัวก่อนนะคะทำกับข้าวก่อนค่ะครับผมทานข้าวให้อร่อยนะพี่ทองยาวเนาะพี่ศรีนวลบอกสวัสดีครับสวัสดีพี่ทองปอนนะพี่ทองปอนพี่ขอตัวรดน้ำผักก่อนค่ะได้ครับผมขอบคุณพี่ทองปอนมากพี่ช่างนนท์พี่ช่างนนท์นะครับผมนะสวัสดีพี่ช่างนนท์ศรีนนท์นะพี่ช่างนนท์ศรีนนท์ชำนิด้วยครับผมก็อะไรนะครับอย่าแยกอะไรนะนกบนฟ้าปลาในน้ำผมเพิ่งเคยได้ยินนะพี่ช่างนนท์นะใหม่ๆเข้ามาแล้วก็ทักทายกับเพื่อนๆสักครู่นะครับผมนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผมยินดีมากๆนะครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับคุณกนกมลบอกอ๋ออ่านแล้วนะครับผมนะคุณแม่ติ่งว่าทักทายกับแม่ติ่งว่ายิ้มไม่หยุดเลยมีคนชมหล่อใช่ใช่มีคนชมว่าหล่อเนี่ยถ้าจะพงยิ้มชอบชอบชอบนะผมอยากให้คอมเมนต์แบบนี้มาเยอะๆวนมาวนมาอ่านยินดีมากๆคุณทวีคำทองแล้วขอบคุณมากนะแม่อู้ว่าสวัสดีทักทายรัชพงศ์สวัสดีครับสวัสดีแม่อู้ตะวันด้วยนะแม่อู้เข้ามาแล้วนะแม่อู้เข้ามาแล้วคุณดีครับสวัสดีนะครับผมนะโชคดีมีชัยเฮงๆปังๆนะคะทุกคนขอบคุณนะขอบคุณแม่ติ่งด้วยขอบคุณทุกๆคนเลยนะวันนี้มือเดียวนะครับไม่ขออนุญาตไม่สวัสดีเป็นคำพูดแทนนะสวัสดีคำพูดแทนนะขอบคุณด้วยนะครับผมนะสวัสดีนะครับคุณวิไลบอกสวัสดีทุกท่านค่ะ ยินดีมากๆยินดีนะครับแล้วก็คุณแสงอุ่นสวัสดีกับคุณวิไลนะครับผมคุณกิติว่าสวัสดีรอบห้องด้วยครับผมข้าม คอมเมนต์ใครขออภัยนะพี่สุนทรใครคุณทองลานะครับผมพี่กองศรีบอกมอบใจค่ะขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆดวงใจเลยนะบรรยากาศดีมากก่อนนะคะทำกับข้าวก่อนค่ะครับผมทานข้าวให้อร่อยนะพี่ทองยาวเนาะพี่ศรีนวลบอกสวัสดีครับสวัสดีพี่ทองปอนนะพี่ทองปอนพี่ขอตัวรดน้ำผักก่อนค่ะได้ครับผมขอบคุณพี่ทองปอนมากๆพี่ช่างนนท์พี่ช่างนนท์นะครับผมนะสวัสดีพี่ช่างนนท์ศรีนนท์นะพี่ช่างนนท์ศรีนนท์ชำดีด้วยครับผมก็อะไรนะครับอย่าแยกอะไรนะนกบนฟ้าปลาในน้ำผมเพิ่งเคยได้ยินนะพี่ช่างนนท์นะหนึ่งนะ ไปงานแต่งพี่ที่ทำงานเนาะแล้วก็ไปเที่ยวเกาะเต่าไปเที่ยวเกาะเต่านะแล้วก็พอขึ้นจากเกาะเต่าก็ไปแต่งงานที่สุราไม่มีแดดนะแดด น้อยมากนะแดดมามาหายหายส่วนใหญ่จะครึ้มนะครึ้ม แล้วก็มีลมด้วยนะครับผมเมื่อเช้าอากาศใจได้แป๊บเดียวค่ะจะขึ้นบ้านแล้วค่ะได้ครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณคุณเจเล็กมากๆยินดีมากๆครับผมคุณสมบูรณ์ว่าทักทายค่ะหนู กับ เมื่อวาน5:30แล้วครับเมื่อวาน5:30แล้วก็ถึงเดินกลับไปเนาะ เดี๋ยวรอดูวันนี้นะว่าปล่อยให้เข้ามาฝั่งนี้เลยนะคุณทองลาบอกสวัสดีทักทายพี่ผ่องศรีด้วยแม่โบสวัสดีพี่ศรีนวลอ่านซ้ำอีกแล้วนะผมขอบคุณพี่ศรีนวลด้วยนะครับผมแล้วก็แม่โบทักทายกับคุณกมล อากาศดีมากครับวันนี้อากาศดีมากนะไม่ร้อนเลยไม่ร้อนเลยลมเย็นๆนะน่าจะมีลมเข้ามาในการถ่ายทอดสดด้วยนะไม่แน่ใจเสียงผมชัดหรือเปล่าภาพชัดหรือผมนะเลยมองคอมเมนต์ไม่ค่อยถนัดไม่ค่อยชัดว่างั้นนะ <laughs> ขอบคุณนะครับขอบคุณครับผมนะ กล้องอยู่นะครับผมนะพี่บัวเรืองคุณบัวเรืองบอกสวัสดีค่ะสวัสดีพี่ทิตินันด้วยนะคุณแอดทูลกลางก็สวัสดีทองมูลขอไปคุณอ่านโปรคุณวิไลบอกทักทายค่ะแวะทักทายแวะมาทักทายค่ะยินดีมากๆคุณเสงอุ่นก็สวัสดีครับสวัสดีกับพี่สมบุญเนี่ยสวัสดีพี่สมบุญด้วยนะพี่ผมเรียกพี่ด้วย <laughs> ขออนุญาตเรียกพี่สมหวานนะแต่พอใส่ปลาร้าไปก็จะแซ่บนะแซ่บนะประมาณนี้ประมาณนี้ครับถ้าตำโคราชนะครับผมนะ อร่อย พอผมไม่ได้ขออนุญาตส่งเป็น mini heart แทนมือก็อาจจะอยู่กลางทุ่งนะอาจจะมอมแมมหน่อยนะขอไป <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะคนเลี้ยงวัวนะทำอยู่กลางทุ่งก็แน่เริ่มมีแดดแล้วเริ่มมีแดดแต่ว่าแดดอ่อนๆนะเพราะช่วงเย็นนะหลังจากที่ครึ้มมาสักพักแล้วนะครับผมขออนุญาตมองวัวด้วย <laughs> มองวัวด้วย <laughs> นะเปิดบ้านถ่ายทอดสดดีมากวันนี้นะบรรยากาศดีมากเลยลมเย็นๆนะลมเย็นๆถ้ามีเสียงลมเข้าไปขออภัยด้วยครับ <laughs> ลมดีมากๆพี่สินวลก็สวัสดีค่ะขอบคุณครับผมสงสัยจะ รอดูไม่รู้ยังไง <laughs> ไม่รู้ยังไงนะผม ได้ยินผมไหมเนาะได้ยินผมไหมเนาะคนระบบได้ยินผมไหมเนาะแซวคอมเมนต์ผมไปแล้วนะครับผมนะคอมเมนต์ผมไปไหนแล้วเนี่ย <laughs> ขอไป ผมไม่มีขาตั้งกล้องด้วยไม่ได้อ่านคอมเมนต์ใครขออภัยด้วยครับผมนะเมื่อกี้เห็น5ดวงตาตอนนี้ลมเย็นมากพี่ทองปอนไม่มีแดดด้วยไม่มีแดดนะ พี่ทองปอนเป็นกำลังใจให้ค่ะอดใจให้อ๋อกดใจแล้วค่ะขอบคุณนะครับขอตัวก่อนจ้าขอบ ไปทำความสะอาดนะไปทำความสะอาดวัดดีมากๆเลยนะสวัสดีทุกคนในห้องถ่ายทอดสดด้วยนะคะขอบคุณพี่นารีด้วยนะพี่นารีทักทายนะเพิ่งเอา พี่ผ่องสวัสดีแม่อ้อมด้วยพี่ผ่องศรีสวัสดีแม่อ้อมจ้านะครับผม ขอบคุณนะครับ มาคอมเมนต์ผมจะไหลกลับนะสลับไปสลับมาผมข้ามคอมเมนต์ใครขอไปด้วยอ่านแล้วอ่านแล้วอ่านแล้วสวัสดีจ้ามาส่งกำลังใจขอบคุณแม่โบด้วยมาขอบคุณแม่อ้อมกับคุณแม่อ้อมนะ แม่โบว่าสวัสดีพี่คุณแม่ปราณีด้วยครับผมคอมเมนต์ผมไปแล้วนะครับผมนะคอมเมนต์ผมไปไหนแล้วเนี่ย <laughs> ขอไปขอไปผมไม่มีขาตั้งกล้องด้วยไม่ได้อ่านคอมเมนต์ใครขออภัยด้วยครับผมนะเมื่อกี้เห็น5ดวงตาตอนนี้คุณพรทูลกลางด้วยนะครับผมแม่อูสวัสดีจ้าสวัสดีแม่ติ่งด้วยนะครับผมนะพี่เจี๊ยบปรีชยาทักทายกับคุณอภิญญานะครับผมนะแม่ติ่งช่วงนั้นนะหลายปีแล้วตอนนั้นนะไปเช่าโกดังเช่า warehouse อยู่ตรงข้ามกับ มอแดงมอดินแดงเขาเรียกมอดินแดงใช่ไหมครับผมนะ ผมไปเจอใครเจอผมในห้องถ่ายทอดสดบ้านเพื่อนคนไหนแล้วผมไม่เข้าไปทักทาย ที่หน้าบ้านนะขออภัยนะผมไปไม่ได้ผมไปไม่ได้ <laughs> อยากสวัสดีนะครับ มีไหมเนาะเดี๋ยวอ๋อมาแล้วข้อความปักหมุดผมนะ ไม่เห็นข้อความปักหมุดนะเพิ่งขึ้นเน็ตผมช้าหรือเปล่าผมนะตำโคราชก็คือใส่น้ำปลาร้าแล้วก็เป็นตำไทยแต่ใส่น้ำปลาร้าครับผมนะ ก็จะแซ่บแซ่บขึ้นมาหน่อยนะเพราะตำไทยก็จะหวานนิดนึงนะตำไทยขอบคุณนะครับขอบคุณคุณจิราพรแข็งแรงด้วยขอบคุณมากๆนะครับผมนะวันนี้มาให้กำลังใจราชพงศ์นะยินดีมากเดินทางปลอดภัยครับผมให้เฮงฟังเนาะพี่ทองปองว่าสวัสดีทักทายเพื่อนๆทุกคนด้วยค่ะพี่ทองเหยาขอ คุณแม่ติ่งบอกสวัสดีทักทายกับคุณพรด้วยนะครับผมนะทักทาย